ปีกองทางการเมืองเริ่มแล้วนะคะ เพื่อจะนับถอยหลังไปสู่วันเลือกตั้ง แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทบทวนดูมาตรการภาครัฐว่ามาตรการไหนอยากให้ไปต่อ มาตรการไหนพอแค่นี้ ติดตามจากคอลัมน์ไว้ใจได้กาค่ะ
ถ้าคุณต้องเลือกระหว่างเรียนฟรีหรือเรียนดี คุณจะเลือกอะไร
ก็คงต้องเรียนฟรีค่ะ <laughs> อันนี้เพราะว่าชุมชนประชากรเรา ค่อนข้างที่จะยากจนมากกว่าคนที่จะมีฐานะนะคะก็ต้องขอเรียนฟรีก่อนเพื่อให้โอกาสกับเด็กหลายๆคน อันนี้ก็เป็นการให้โอกาสกับเด็กที่ไม่ค่อยมีโอกาสนะคะที่มีฐานะค่อนข้างที่จะยากจน อันนี้ก็ช่วยเด็กได้มากเลย
ถ้าต้องเลือกจริงๆก็อยากให้เป็นเรียนฟรีค่ะ เพราะว่าเรียนฟรีอะค่ะ เด็กๆจะได้รับโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน ในเรียนฟรีปัจจุบันของเราอะค่ะ ได้ทั้งอุปกรณ์การเรียน ได้ทั้งชุดนักเรียน แล้วก็หนังสือเรียน เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะจะลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองไปได้มากทำให้มันมันเว้นช่องว่างของความเท่าเทียมของระบบทางการศึกษาค่ะ
เรียนฟรีหรือเรียนดี อันไหนจะช่วยผลักดันอนาคตเด็กไทยได้มากกว่า ลองไปฟังคำตอบจากกูรูกันค่ะ
ถ้าตอบคำถามของผู้ปกครองกับตัวเด็กเรียนฟรีสำคัญกว่าเรื่องเรียนดี นะครับ เพราะว่าในภาวะปัจจุบันเนี่ยผู้ปกครองรายได้ไม่มียากจนนะครับ เอาเด็กออกกลางคันกันมาก เพราะงั้นคำตอบสำคัญของระบบการศึกษาเรียนฟรีเป็นสวัสดิการของประชาชนจึงเป็นคำตอบแรกที่มากกว่าเรื่องเรียนดีนะ นะครับ เพราะงั้นการเรียนฟรีเนี่ยต้อง เลิกมโนมติสักทีว่าเรียนฟรีแล้วด้อยคุณภาพหรือว่าหรือว่าจัดให้ไปตามมีตามเกิดอย่างเงี้ยผมคิดว่าความคิดอันนี้เป็นความคิดที่ไม่เหมาะสมนะทางการศึกษางั้นเรียนฟรีเนี่ยต้องมีคุณภาพด้วย นะครับแล้วก็ต้องจัดให้ดีแล้วให้ทั่วถึง
อนาคตเด็กไทยขึ้นอยู่กับนโยบายของพรรคการเมืองส่วนหนึ่ง ศึกษานโยบายให้ดีก่อน ไว้ใจได้แล้วค่อยกานะคะ
หยุดขายเสียง จุดเปลี่ยนประเทศ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ